สวัสดีครับ ก็ยินดีมากที่นี่มาหลายครั้ง แล้วก็
อืม
เพิ่งมาเจอโรงแรมที่มันอยู่ทำเลที่ดี
อืม
ทีแรกก็เอ๊ะทำไมโรงแรมนี้มันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันดูแบบจะไปไอ้น้ำโขงก็สะดวก แล้วอยู่ติดตลาดแล้วอยู่ติดตลาดมืด ก็เลยอ่ะจองโรงแรมนี่แหละ
อืม
ให้เพื่อนๆที่มาเที่ยวกันแล้วเวลามาทีไรก็จะมาที่นี่ประจำ
ตอนนี้เขาอยู่หลวงพระบางท่านผู้ชมเนาะอ่าตื่นมามื้อนี้อากาศห้ามบ่ได้ท่านผู้ชมเนาะมีเงินร้อยล้านพันล้านก็ห้ามบ่ได้คันเฮาบ่มาหม้องนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ลองไปท่านผู้ชมท่านผู้ชมเนาะมันจะเข้าได้สองทางเนาะอันนี้ทางหนึ่งเนาะอันนั้นทางหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งเนาะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Asian Life in หลวงพระบางนะตอนนี้เขาอยู่หลวงพระบางท่านผู้ชมเนาะอ่าตื่นมามื้อนี้อากาศห้ามบ่ได้ท่านผู้ชมเนาะมีเงินร้อยล้านพันล้านก็ห้ามบ่ได้คันเฮาบ่มาหม้องนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เขายืนอยู่โรงแรมอานันตะสาขาสองท่านผู้ชมเนาะอ่าตื่นขึ้นมาจะเป็นแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมตื่นขึ้นมานี่จะเห็นธรรมชาติเห็นนะประชาชนชาวบ้านก็จะอยู่แบบนี้เลยท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวอันนั้นนะเขากำลังจะไปเลาะตลาดเช้าไปเลาะตลาดเช้าไปซื้อต่อซื้ออย่างมากินกันแล้วก็จะไปเบิ่งอันนั้นนะลูกค้าก็จะกินอันนะอาหารเช้าอยู่สาขาหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็คืออันน่ะท่านตัวนี้มันอันน่ะน้ำคลองเนาะไอไอมองคนยางมันเป็นห้านประสานิยมเนาะท่านผู้ชมเนาะที่คนฮิตๆกันนะนะอันนี้ก็ชาวบ้านเขาจะขายนี่เนาะขายข้าวจี้สบายดี
สบายดี
มันจะขายนะจีกล้วยเนาะ
ด้วยมีแต่
จีไข่
ไอ้มีหลายๆอย่าง <laughs> เดี๋ยวไม่ไปไม่ไปเดี๋ยวไม่ไป
อืม นี่ก็คือโรงแรมของเขาเนาะโรงแรมอนันตะของเขาตัวนี้สาขาสองเนาะโอเคเนาะไปเลาะตลาดกันเลยครับผู้ชม
ขายไหมอันผักหอมอันนี้ก็ยังมีอยู่ขายเป็นแบบนี้อยู่นี่อยู่เมืองหลวงพระบางเด้อนี่เด้อ
มันมาแต่ส่วนเลย กับลูกค้าตลาดเลย
ไปแล้วนะ
เล่มันไล่ดอกไงน่ะ
就是说的克拉米。
เป็นยังไงในขนมพื้นบ้านอันนี้ ขนมพื้นบ้านขนม
มันก็ยังพอมีอยู่
ไก่ เอ๊ไก่ไก่ละบ่เอิ้นไก่ละบ่เอิ้น เมียว่าบ่ฟังความเมียได้ความ
ไปเลาะไปถึงก็
จะขายดีว่ะ
ลุกนะฮะ
สามอันตัวไหนอันขายขายแบบไหน
อันนี้เป็นกิโลโลนึงอันนี้ครึ่งโลอันนี้กับหนึ่งสามสิบพัน
โอ้ยสิแบบให้อะไร
เราบ่ให้บ่ทำหรอกบ่ให้เลย
ลองกาแฟป่ะฮะ
กาแฟนั่นน่ะกาแฟแบบชาวบ้านเขา
นี่หาหนึ่งนี่พี่หาหมออยู่นอกพุ่นเนาะ
chị nữa chứ đâu.
หาเลยต่อเบื้องนี่พี่
อ่ากาแฟ
แล้วสวัสดีใครได้ใช่ใช่สวัสดีสิบพันมีแต่ควงแล้วครับแม่ค้าขายสาลีไปเสียนนะให้เขาขอโทษนั่นเงินกีบนะทำไมพ่อน้อยแต่มัดสิบพันแถมแล้ว
สอง ปัดตรงได้กินข้าวก็ตัดกิน เอาเนี่ยติดมือมาดิ
นี่พอได้ซื้อมาจากหอมนี่สีตอน่ะ
อันนี้ต้มเคี่ยวตัวนี้
พื้นบ้าน
นี่นี่
ส้มโตคัตโตไมเด้อสด
ว้า
โอ้โหไปทางหน้าเออไปไป
ต่ออยู่หั่นนะต่อน่ะ
ไป
ต่อ
เห็นเหรอ
อืม
ท่านผู้ชมเนาะเขาซื้อนะเฮามาหลวงพระบางทุกครั้งเขาจะกินอันนี้เนาะ สามพันว่าไหม
เจ้าขอบใจ เอาแบบนี้บ่
อันนี้นออย่าง
อันนี้นอไลนั่นนอบง
น้องไม่บุกน้องไม่
อันนี้อันนี้ได้นออย่าง
นอบง
อันนี้แม่ แม่ซับแต่เมื่อไหร่
มือนี้นี่แหละ อันนั้นข้องแรงวันนี้แม่เฮ็ด จักแล้วก็ต้ม แม่ต้ม
ใช่ไหมนออะไรหั่น
นี่รถไหน
สาวพันคือกัน หรือเอาตัวได้ตัวเนี้ย เอาจากโล
สอง โลโลนึงโลนึงได้หลายบ่สั่งโลนึงแล้วกัน คือมันต้องเจ้าอยากกินสิ้นเอาเนื้อเอาโลนึง อันตัวนี้รถ
สาวพัน
นึงได้หลาย
ได้หลายตัวนี้เอาลง
ท่านผู้ชมเนาะอันนี้นั่นนะ ยันเองแล้ว เขาซื้อนอนะไปกินเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ไปเอา นอนไม่ไร
อันนี้อยู่นะโรงแรมเขาเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้เบิ่งนะว่าอันนั้นอันนั้นคืออันนั้นนะ
ตัดลงเลย
บ่อนั้นคืออันนั้นคือหัวโรงแรมเฮาบ่ท่านผู้ชม
คนนั้นเนาะ
ตัวนี้เอาเอาสองโล ลดบ่สองโล สามโลต้องเอาสามโลลดให้บ่แม่
รูดบ่ได้ อันปกติแม่ให้สามห้า
คือว่านั่นน่ะบ่โลโลนึงบ่พอแล้วแม่ก็ก็กินน้ำบ่ซุปหน่อ
ผมบ่ได้แต่ข่อยนอน
บ่ซั่นพอแล้วแม่ สั่งจะอยากกินซีนกินหยังจะก็สั่งเอาเด้อ
กินอยู่แล้วนั่นน่ะ <laughs> ใบเลยนั่นมาแล้ว
เพื่อบ่แม่
ไปซื้อข้าวเหนียวเขาบ่ได้นึ่งข้าวได้มื้อเช้า
เขาบ่ได้นึ่งวะ
อืม
ถ้าเขาบ่นึ่งเขาก็มาซื้อเอา
เอาไปซื้อโลนึงบ่
อยู่มอๆนี่ซื้อนี่บ่ได้ยากแล้ว
นี่แหละคือความสะดวกสบายของผู้ใดก็แล้วแต่ที่มาพักโรงแรมเฮาเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เอามาสิ
ท่านผู้ชมเนาะมันจะเข้าได้สองทางเนาะอันนี้ทางหนึ่งเนาะอันนั้นทางหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งเนาะ
กินข้าวบนกันกินข้าว
ได้ได้ได้
เออ
ก็มาบ้านนั่นเอง เมียมึงน่ะเออลูกค้ามึงน่ะ กระเป๋ไปบ้านน่ะ
เป็นยังไงจะมาได้ยังไงล่ะ
คืนนี้คืนที่สองแล้ว
มา
เจ้า
จะอยู่ตรง
มือนี้ไปวังเวียงแล้ว
ที่เป็นที่เป็นจะได้เนาะไอ้ไอ้เลย
ไอ้กำลังลงมาเขาเฝ้ามา
เนี่ยอันนี้เขามาเจอนั่นนะยูทูบเบอร์ชื่อดังนะจากเมืองไทยนะท่านผู้ชม อืมอ่า ที่จริงเป็นพี่น้องกันท่านผู้ชมเป็นพี่น้องกันเนาะแต่ว่าบ่ได้นะเจอกันจักเทื่อเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกที่เจอกันเนาะ
เจ้า
อะไรนั่นเล่ายังไงสร้างยังเชิญชวนหน่อย
กาเอาพักนี้ตลอดเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราไอ้เพิ่นมาเด้อไอ้เพิ่นสร้างเว้าเนาะเจ้าเพิ่นเพิ่นนำลงมาละ
โอเคโอเคโอเคอืม โอเค
เจ้า
ไปกินข้าวกันไหมจะได้จะได้นั่งกันเดี๋ยวจะจะพาทุกคนไป
เจ้า
เอา
จะได้พักโอเคบอกโอเคครับสะดวกสบายเนาะ
สบาย
ครับ
อยู่อันกิ
อันนี้นะเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะท่านผู้ชมเนาะ
อ๋อ
เอออ่าที่จริงเป็นพี่น้องกับเมียเพิ่นเนาะอ่าแต่ว่าบ่ได้เจอกันจักเทื่ออันนี้เป็นครั้งแรกที่เจอกันเนาะพูดสิ
เอ่อสวัสดีครับก็ยินดีมากที่มาหลายครั้งแล้วก็
อืม
เพิ่งมาเจอโรงแรมที่มันอยู่ทำเลที่ดี
อืม
ทีแรกก็เอ๊ะทำไมโรงแรมนี้มันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันดูแบบจะไปเอ่อน้ำโขงก็สะดวกแล้วอยู่ติดตลาดแล้วอยู่ติดตลาดมืดก็เลยอ่ะจองโรงแรมนี่แหละ
อืม
ให้เพื่อนๆที่มาเที่ยวกันแล้วเวลามาทีไรก็จะมาที่นี่ประจำก็พอมารู้ว่าอ๋อเป็นของ
อืม เป็นของญาติเนาะ
ญาติกันก็เลยโอ้สุดยอดเลย
อืม
<laughs> อ่า happy happy ครับก็ยินดีมากที่ได้ได้พบกันนะครับยินดีครับผม
อืม อ่ะเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งกินข้าวกันเนาะโอเคโอเคโอเคอืมอืมโอเคนะครับผู้ชมเนาะอันนี้ก็คือนั่นนะทางหน้าเนาะแล้วเมื่อกี้เขาเข้ามาเนี่ยมันทางข้างเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะอันนี้ก็คือใช่บ่ป้างแฮมของเราเนาะทายมันเนี่ยทายทายทายคุณหมอจะไปจะไปยืมคุณมาอืมเห็นบ่โอ้ท่านผู้ชมนั่นก็คือตลาดเลยนะท่านผู้ชมเนาะนั่นก็คือตลาดเลยเนาะโอเคนะครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอเคครับผมครับผม
Subscribe นะเพื่อเป็นแรงกำลังใจให้เราในการให้คลิปต่อๆไปเองท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีขอตัวไปกินข้าวกันนะท่านผู้ชมเด้อ
ฝากหาข้ามแดนอเมริกา ฝากหักข้ามฟ้ามาหาคนดี ทุกๆนาทีอายปรารถนาถึงอยู่ห่างกัน ต่างกันคนละเวลา แต่ใจห่วงหาอยู่ทุกนาทีหากสาวลาวอเมริกา ให้โล ลือซาว่าอายหากน้องอีหลี คนลาวคนมีน้ำใจ หากไผจริงใจเต็มที่หากแล้วบ่มีวนเวียนเปลี่ยนไป เป็นบุญนำพา ได้มาพบน้อง โอ้คนซื่อสองน้องอยู่แดนไกล หากฟ้าบ่ปีนแผ่นดินนั้นบ่สลาย จะหักบ่คายสู่นิรันดร หากสาวลาวอเมริกา ให้โลกลือซาว่าอายหากน้องอีหลี คนลาวคนมีน้ำใจ หากไผจริงใจเต็มที่หากแล้วบ่มีวนเวียนเปลี่ยนไป เป็นบุญนำพา ได้มาพบน้อง โอ้คนซื่อสองน้องอยู่แดนไกล หากฟ้าบ่ปีนแผ่นดินนั้นบ่สลาย จะหักบ่คายสู่นิรันดร。